โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย โดยสสส จัดทำโดยคณะครูปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองไก่ขัน อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรีเขตสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องหยดเดียว เรื่องโดย พุงกลม ภาพประภัสรา โสพลอรุณโชติ โอราสมชาติ หนังสือต้นแบบในโครงการพลังจิตใต้สำนึก หนูน้อยใจเข้มแข็งโดย สสส จี๊ดจ๊าดเจ้ามดจอมซ่า สะสมค้นหาของแปลกของใหม่ เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า อู้นั่นมันกระดิ่งนั่นเอง วันหนึ่ง เจอน้ำสีทอง สีสวยเรืองรอง แวววับจับใจ เอ๊ะ นั่นมันน้ำอะไรนะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชิมดีกว่า น้ำหยดเข้าปากขมปี ลงคอเต็มที่ มึนเมาทันใดแหละนี่มันน้ำอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นจะอร่อยเลย ตาลาย โซเซมึนหัว ผืนดินรอบตัว ไหวมาไหวไป โอ้ยฉันรู้สึกปวดหัวจังเลย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ปวดหัว ผะอืดผะอม เรอเหม็นคอขม คลื่นไส้คลื่นไส้ เออฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย โครมครามชนเข้าจังจัง เซร่วงหงายหลัง พลังหมดไป โอ้ยเจ็บจังเลย น้ำเมาหยดเดียวฤทธิ์ร้าย อันตรายอันตรายทิ้งไปให้ไกล กลับไปเลือกแต่ของดี ตั้งใจเต็มที่ขอแก้ตัวใหม่ จี๊ดจ๊าดเจอน้ำสีทอง สีสวยเรืองรอง แวววับจับใจ เอ๊ะนี่มันน้ำอะไรกันนะ ช่างน่าทานเหลือเกิน เดี๋ยวเราขอลองชิมดีกว่า อืม รสชาติหอมหวานอร่อยจังเลย น้ำผึ้งอร่อยหอมหวาน เพื่อนยิ้มหน้าบาน อย่างนี้ถูกใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ฟังนิทานจบไปแล้ว สนุกกันไหมเอ่ย กิจกรรมชวนกันทำในวันนี้นะคะ คุณครูขอเชิญชวนเด็กๆทุกคน ร่วมกันสังเกตเครื่องดื่มรอบๆตัวของตนเอง ว่าเครื่องดื่มประเภทไหนมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ หลังจากสังเกตเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพคู่กับเครื่องดื่มทั้งสองประเภทนั้น ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆ จะได้รับความรู้และประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ และสามารถนำไปปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ